สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับชวนชม1คันนะครับเป็น Nissan Cefiro ปี 2003 นะครับเครื่อง 2.0 Auto ตัว top นะครับรถเดิมบ้านๆเลยนะครับคันนี้เต็นท์จัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับดูแลไว้อย่างเนี้ยบสวยงามมากๆนะครับชมดูได้เลยนะครับ เต็นท์เขาก็มาเก็บมาทำให้ครับเราไม่ต้องทำเองก็แลกกันราคานี้นะครับ 89,000 บาทนะครับใครหาอยู่เจรจาทดลองขับต่อรองได้เลยนะครับแถวพุทธบูชานะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงครับดูแลไว้งามมากๆขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบและหาอยู่นะครับสวยมากดู VIP หรูหรานะครับภายในนิสสันนี่ต้องเรียกได้ว่าระดับหรูมากๆนะครับลองดูได้เลยนะครับทรงนี้สวยหล่อหรือเปล่านะครับขับไปไหนมีคนมองแน่นอนครับไม่ต้องกังวลเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับหรูหราแน่นอนดูสภาพภายในซะก่อนนะครับ สวยงามเลย ชมเลยนะครับใครชอบรีบโทรเจรจาเลยนะครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ ดูแลง่ายหรือเปล่าต้องหาข้อมูลครับยังมีคนใช้อยู่นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Cefiro Club ในแฟนเพจ Facebook นะครับ เขาก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงแก้ปัญหาจริงอะไรที่ไหนมีช่างเฉพาะทางเฉพาะรุ่นอู่เก่งอยู่ตรงไหนเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าชอบก็คุ้มแน่ๆราคาแบบนี้ขับหล่อเลยไม่ต้องเก็บเพิ่มอะไร ภายนอกภายในดูไว้แล้วนะครับตอนนี้ทดสอบเครื่องยนต์ดูนะครับถ้าสวยก็จัดการเลยนะครับราคาแบบนี้ถือว่างามจริงๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับไปได้เลยฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานนะครับถ้าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลามีรถสวยๆมาลงท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเข้ามาดูมาชมมาเลือกซื้อกันได้ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับอันนั้นก็คือความหวังเดียวเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับถ้าใครชอบจริงๆก็โทรไปหาเลยครับไปสอบถามแล้วก็ ช่วยแจ้งเลยครับว่ามาจากช่อง YouTube A รถมือ2แบบนี้นะครับคราวหน้าผมไปขอรถเขามาลงเขาจะได้ให้ลงอีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับลองทดลองดูนะครับว่าชอบหรือเปล่า ที่สำคัญนะครับต้องไปดูตัวจริงแล้วจะตัดสินใจได้นะครับพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับจะได้มั่นใจนะครับว่ามันยังใช้งานได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ